สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นจำปีเจริญพรเศรษฐีเขลางค์นครนะครับหรือว่าจำปีเขลางรุ่นสองนั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับผมที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณสอดไส้ชนวนนะครับผมเดี๋ยวจะมาชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นซีลเดิมนะครับ เป็นซีลเดิมจากวัดนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้เมตตานะครับผมจะสร้างนะครับเพื่อถวายวัดศรีล้อมนะครับ จังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ เพื่อซ่อมแซมวิหารนะครับที่วัดศรีล้อมนั่นเองนะครับ อันนี้ซีลแบบนี้นะครับผมโลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อทองแดงโบราณสอดไส้ชนวนนั่นเองนะครับ นี่นะครับเราต้องแกะมาดูว่าด้านในนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่เลยนะครับ แกะมาเราก็จะเห็นชื่อวัดจุฬามณีตัวใหญ่ๆเลยแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับเศรษฐีเขลางค์นครนะครับผมนี่นะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ผนังพื้นนะครับ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าพระอุโบสถวัดศรีล้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าด้านในเป็นอย่างไรนะครับ มีฟองน้ำนะครับแพ็คมานะครับ ฟองน้ำด้านในหนึ่งชั้น แล้วก็จะมีกำมะหยี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เหรียญจะอยู่ด้านในนะครับผมเหรียญจะไม่มีกลิ้งไปกลิ้งมาแน่นอนนะครับสำหรับการแพ็คสำหรับรุ่นนี้แพ็คดีมากนะครับผมนี่นะครับเหรียญออกมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็องค์นะครับ องค์ปู่ก็จะเป็นองค์ที่เป็นเนื้อชนวนนะครับ เป็นการสอดไส้แล้วก็ปั๊มขึ้นมาแบบนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมหูเหรียญนะครับ เป็นหูตันแบบนี้เลยนะครับ ผิวเหรียญตึงมากนะครับผมแล้วก็มีเส้นขนแมวที่เป็นเส้นรัศมีนะครับ ชี้ออกไปด้านข้างนะครับ ที่เป็นรอบองค์ปู่นะครับ ก็จะทำให้รัศมีมีความสวยงามนะครับ รอบเหรียญเลยนะครับ ผิวตึงมากๆนะครับ ผิวตึงเป๊ะเลยนะครับผมนี่นะครับ ซุ้มเหรียญนะครับอักขระยันต์นะครับ เป็นภาษาล้านนานะครับผมถ้าเป็นภาษาล้านนานะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สองนะครับ ที่วัดจุฬามณีจะสร้างนะครับ รุ่นแรกน่าจะเป็นรุ่นขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นขึ้นเหนือก็สร้างถวายวัดชัยสถิตนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนี่นะครับ เป็นอักขระยันต์อักขระยันต์ที่เป็นซุ้มนะครับ ผมซุ้มเหรียญแบบนี้ก็จะเป็นเทพสัตราวุธนะครับ เทพสัตราวุธทั้งห้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าเวสพุสะนะครับผมของใจท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นภาษาล้านนาเหมือนกัน เป็นอักขระที่เป็นภาษาล้านนา ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็น เนื้อที่เป็นมหาชนวนนะครับเป็นเนื้อชนวนนำมาเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ตรงกลางนะครับผมเหรียญตัวเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นทองแดง นะครับสวยงามนะครับเหรียญนี้จะสร้างนะครับจะสร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเองนะครับ ความสวยงามของรุ่นนี้นะครับทำเหรียญออกมาได้ สวยงามขอบนะครับชัดเป๊ะนะครับผมชัดเป๊ะแล้วก็ปั๊มเหรียญตัดเหรียญนะครับก็ นะครับ คิว ซี ดีมากนะครับผมนี่นะครับไม่มีริ้วรอยนะครับผมแล้วก็ผิวเหรียญตึงนะครับตึงมากนะครับผม นี่นะครับก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับโดยปกติการจะสร้างเหรียญนะครับจะจะไม่ค่อยมีแบบว่าสร้างเป็น สอดไส้แบบนี้เท่าไหร่เพราะว่ากระบวนการจะมีความซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามของเหรียญกันนะครับขออนุญาตแกะซีลสักนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เห็นความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมนี่นะครับ ชมหูเหรียญเลยนะครับผมนี่นะครับ ชัดเจนนะครับอักขระยันต์ต่างๆนะครับผิวเหรียญตึงมากนะครับนี่นะครับ องค์ปู่นะครับผมเข้มขลังนะครับเข้มขลัง ลวดลายนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเศรษฐีเขลางนครนะครับก็จะเป็นอองค์ปู่ที่มีใบหน้าที่เข้มขลังดุดันรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆแบบนี้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ เอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับเศรษฐีเขลางนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับความเป็นวัฒนธรรมของทางเหนือนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงกระบองนะครับมีอักขระยันต์ด้วยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีผ้าแพรนะครับเป็นฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นฐานใหญ่แล้วก็มีองค์พญาโพธิสัตว์นะครับอยู่ตรงผ้าแพรตรงนั้นนะครับผมแล้วก็มีชื่อด้านล่างองค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มุมเหรียญจำปีนะครับเป็นลวดลายนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับให้เห็นถึงความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนะครับเศรษฐีเขลางนครนั่นเองนะครับนี่นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับผมนี่นะครับ เหรียญ เจริญพรเศรษฐีเขลางนครลาภผลพูนทวีนะครับผม นี่นะครับเราก็จะมีอักขระนะครับผม สวยงามนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตอกนะครับการตอกหมายเลขโค้ดเหรียญนะครับเป็นการตอกเลขนะครับผมจะ ไม่ได้เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมเป็นการตอกโค้ดนะครับผมแล้วก็ ตอกโค้ดเหล็งตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเหล็งตรงนี้นะครับผม หกห้านะครับผมสวยๆเลยนะครับหมายเลขตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับผมว่าท่านจะได้หมายเลขอะไรนะครับผมสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอันนี้เลขประมาณพันกว่าก็เป็นอยู่ลำดับต้นๆนะครับในการตอกหมายเลขนั่นเองนะครับผมสวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่นเจริญพรเศรษฐีเขลางนครนะครับผมก็เป็นรุ่นที่นะครับจะสร้างนะครับโดยวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็พุทธาภิเษกนะครับผมที่วัดจุฬามณีด้วยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับปี หกห้า ณ วัดจุฬามณีนะครับผม ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เห็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็สามารถที่จะไป ดูในคลิปได้นะครับ ผมก็ได้มีการเอามาลงให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ถึงพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ผมมีเกจิมาพุทธาภิเษกนะครับ ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เกจิประมาณ ยี่สิบ กว่ารูปนะครับ ผมก็ไปสามารถรับชมกันได้นะครับ ผมถึงความเข้มขลังนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามทั้งเรื่องพุทธคุณ แล้วก็ความเข้มขลังนะครับ สวยงามไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ผมนี่นะครับ ความสวยงามของเหรียญนะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ ผม เหรียญก็จะเป็น ทองแดงนะครับ ออกสีทองทองนะครับ ผิวจะเป็นสีทองทองแบบนี้ด้วยนะครับ ผม ก็น่าจะมีส่วนผสมของที่เป็นทองอยู่ด้วยนะครับ ผมนี่นะครับนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับรุ่นจำปีเศรษฐีเขลางค์นครนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ความสวยงามความเข้มขลังแบบนี้ก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผม นี่นะครับ สวยงามพุทธคุณเต็มพุทธคุณเด่นนะครับ อัครยันต์นะครับ ผมนะครับ เทพศาสตราวุธนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ยันเดาะยันเพชรกลับนะครับ อัครยันต์พุทธนะครับ ที่เป็นยันนะครับ เทพศาสตราวุธนะครับ ทั้งห้านะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับ ยันหัวใจท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ บรรจงนะครับ อยู่ในเหรียญนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามนะครับ เพื่อที่จะ ได้เป็นความรู้นะครับ ในการศึกษาในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับ รุ่นจำปีเศรษฐีเขลางค์นครนะครับ รุ่นสองนั่นเองนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ